ในกล้องถ่ายภาพที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีโหมดที่เราใช้ปรับ exposure บนตัวกล้องก็คือพวกโหมด M โหมด AV TV บางค่ายก็จะเป็น A หรือว่า S นะครับ โหมด P แล้วก็จะมีโหมด Auto โหมดพวกนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่ Canon เนี่ยนะครับ ตอนที่เขาออกกล้อง mirrorless full frame ตัวแรกของเขาเนี่ยก็คือตัว EOS R เขาใส่โหมดนี้มาด้วยก็คือโหมด FV แล้วเขาก็บอกว่ามันใช้งานสะดวกมากนะ แต่หลายคนได้ลองใช้ แล้วก็เลิกใช้ กลับไปใช้โหมดเดิมๆที่คุ้นเคย ซึ่งถ้านะครับทำความเข้าใจดีๆเนี่ยจริงๆ FV มันเป็นโหมดที่สะดวกจริงๆนะครับ แล้วมันก็เป็นได้ทุกโหมดที่กล่าวถึงในตอนต้น แต่ว่ามันก็ต้องมีความเข้าใจในการใช้งาน แล้วก็มีทริคบางอย่าง เพื่อที่จะให้มันใช้งานได้สะดวกคล่องตัวจริงๆ ในคลิปนี้ก็จะมาคุยให้ฟังนะครับ อ่ะมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ว่าเวลาที่เราปรับกล้องนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยู่ในโหมด A เนาะโหมด A เนี่ยก็จะเป็นการปรับรูรับแสงใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะปรับรูรับแสงได้ แบบนี้หมุนไปเห็นไหมครับ ค่าอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็น auto ถ้าอยากจะปรับไปที่ TV โหมด TV เราก็จะปรับ shutter speed ได้ ค่าอื่นๆก็จะเป็น auto ทั้งหมดนะครับ กล้องจะเลือกให้ ถ้าโหมด M ก็จะกลายเป็นเราปรับได้ 2 ค่า shutter speed กับรูรับแสง ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเลือกอะไร แต่ถ้าเราปรับมาที่ FV ครับ อย่างแรกที่เราจะเห็นคือมันจะ auto ทั้งหมด คือพอเป็น FV เนี่ยนะครับ ก็คือ auto เลยนะ เนี่ย auto หมดเลย ทุกอย่าง auto แล้วก็จะมีไอ้สีส้มๆนั่นนะอันนั้นคือ dial นะครับ ถ้าเราเลื่อน dial เราหมุน dial ด้านหลัง มันจะวิ่งไปที่ค่าแต่ละค่า อย่างเช่นถ้าอยู่ที่ค่า TV แสดงว่าถ้าเราหมุน dial ด้านหน้าแบบนี้ มันจะปรับให้เราก็คือปรับ speed นั่นแหละ แต่ว่าค่า AV ค่า ISO อะไรพวกนี้จะเป็น auto ถ้าอยากจะปรับตัว AV เราก็เลื่อนไปตรงนี้ แล้วก็ค่าอื่นๆก็จะเป็น auto อันนี้ก็กลายเป็นโหมด A ละใช่ไหมแบบเนี้ยหรือจะกระโดดไปที่ ISO เลยก็ได้นะครับเนี่ยก็ปรับได้ ค่าอื่นๆก็จะเป็น auto แต่ว่าอันนี้คือ ISO ไม่ auto แล้วก็ไอตัวนี้ก็ไม่ auto ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งปรับมันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับว่าถ้าตัวไหนเป็น auto นะ มันจะต้องมีขีดเส้นใต้ อย่างตอนนี้ TV ขีดเส้นใต้นะ เป็น auto ใช่ไหม ลอง reset มันก่อนปุ๊บ อันนี้คือทุกตัวเป็น auto หมด ขีดเส้นใต้หมด เท่ากับว่า เอ๊ะ เวลาใช้งานจริงๆ เราอยากจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด AV หรือเป็นโหมด TV ก็แค่เลื่อนอันนี้นี่ ใช่ไหม ง่ายมากเลย หรือจะเป็นโหมด M ก็แค่นี้เอง นี่ก็เป็นโหมด M ละ จะชดเชยแสงก็ได้ ถ้ามันเป็น auto ทั้งหมดเนี่ยจะชดเชยแสง หรือไม่ต้องเป็น auto ทั้งหมดก็ได้นะครับ อยู่ในโหมด AV ก็ได้ เนี่ยเราเลื่อนแบบนี้เป็นโหมด AV นั่นก็ชดเชยแสงละเห็นไหมโอ้โห แบบนี้ก็คือ เป็นได้ทุกอย่างเลยสิ ใช่ครับ มันเป็นได้ทุกอย่าง นี่แหละ ถึงเรียกว่ามันสะดวก เพราะว่าเราไม่ต้องละสายตาจากช่องมองภาพ หรือว่าต้องมานั่งมองดูตัว dial ที่ด้านบนอย่างนี้นะมันเสียเวลาใช่ไหม อันนี้อยากเป็นโหมดอะไรเป็นได้หมด แต่ว่าจะทำให้เร็วๆแบบที่พี่อยากทำเนี่ย มันต้องมี trick นะครับ ก็คือการ reset หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาที่เราหมุน dial นะครับ อันนี้สมมติว่าเราหมุนไปที่ AV ใช่ไหมครับ เปลี่ยนค่าละ เปลี่ยนค่าละ เราอยากจะ reset มันอะไม่เอา F10 จะรีบกลับมาเป็น auto เร็วๆทำยังไงนะ ก็หมุนไปตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มนี้ ปุ๊บ มันจะกลายเป็น auto แล้ว หรือหลายๆปุ่มเลยหลายๆหลายๆอันเลยให้เป็น auto ให้หมดเลย อย่างเงี้ย auto อันนี้กลายเป็นโหมด M มั้งเนี่ย เราอยากจะ reset พร้อมกันทีเดียว เราก็กดปุ่มนี้ ปุ๊บ มันจะกลายเป็น auto ทั้งหมด ถ้าเราก็มาเริ่มใหม่ ตึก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 อยากจะปรับอะไรก็หมุน dial ด้านหลัง ตึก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 ไปใช่ไหมครับ แต่อีกแล้ว ก็คือไอ้สองปุ่มเนี้ย มันไม่ได้เป็น default นะ จริงๆมันเป็นไอ้ตัวเนี้ย ซึ่งแต่ละกล้องก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน แล้วอันนี้พี่อ๋าวไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าอันนี้พี่อ๋าวทำให้มันเป็นเลื่อนจุดโฟกัสไปแล้ว ซึ่งเดี๋ยวจะแนะนำให้ เราก็เลยต้องมานั่งเซตไอ้สองปุ่มนี้ก่อนนะครับ ให้เปลี่ยนใหม่ว่ามันเป็นตัว reset นะ อันบน reset ทีละค่า อันล่าง reset ทั้งหมด ง่ายมากนะเข้าไปที่เมนู Customize Button นะครับ แล้วก็เลือกนี้ ปุ่ม Star ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Auto นะ อันนี้คือ reset 1ค่า สีส้มอยู่ตรงไหน reset ตรงนั้นนะครับ หมายถึงไอ้ dial อยู่ตรงไหนนะ reset ตรงนั้น ถ้าอันนี้ก็คือ all เลย reset พร้อมกันหมด แต่ว่าอันนี้ปุ่ม star เราใช้นี้ก่อน แล้วก็ปุ่มอันนี้ ปุ่มเลือกจุดโฟกัสเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น all ปุ้ง และไอ้ตรงนี้ก็เลือกเป็น direct AF จะได้ใช้เป็นจุดเลื่อนโฟกัสแทนนะครับ โอเค อ่ะ ลองดูนะครับ อ่ะ หมุน หมุนเล่นๆเลย หมุนเล่นๆเลยนะ หมุนเป็นค่านู้น จะสังเกตนะครับ ไม่มีขีดเส้นใต้2ค่านี้นะ เอา ISO อีกค่าหนึ่งก็ได้ปุ๊บอย่างนี้ISO อีกค่าหนึ่ง แล้วทำไงต่อ ถ้าจะ reset ทั้งหมด กดตรงนี้ จึ้ง หายหมดเลย กลับมาเป็น auto กลายเป็นกล้องเป็นโหมด auto ละ เปลี่ยน อันนี้ จะรีเซ็ตเฉพาะค่า AV กดอันบนก็ได้ เพราะมันไม่ต้องรีเซ็ตทั้งหมด กดแค่นี้จบ หรือในขณะที่เราอยู่โหมด M อย่างเช่นอันนี้ ได้ทั้งรูรับแสงทั้งนี้นะครับ ทำไงอยากจะกลับมาเป็น S เร็วๆ ก็เลื่อนตรงนี้มาแล้วกดตรงนี้ปุ้ง กลายเป็นโหมด TV ละหรือโหมด S ละ สะดวกไหม สะดวกมากเลย แต่ต้องฝึกใช้ครับนะ ใช้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งออกไปข้างนอกอะ่ะ แล้วก็ลองใช้ดู ไม่ต้องไปปรับโหมดอื่น ใช้ตามองภาพในช่องมองภาพก็ได้ แล้วก็ ไม่ไปยุ่งกับโหมดอะไร ใช้วิธีปรับเนี้ยแป๊บเดียวคล่องครับ แล้วจะลืมโหมดอื่นไปเลย เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ นิ้วเราหมดแล้ว ไม่ต้องละสายตามานั่งดู พี่เอาฝึกใช้เนี่ยประมาณสักครึ่งวันนะครับ แล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้โหมดอื่นละ ก็ใช้อันเนี้ยไปตลอดนะ ฝากไว้ด้วย ฝากไอ้ flexible ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ลองใช้งานดู เขาใส่มาแล้ว เอาให้คุ้มนะ แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าโลกของเรามันเปลี่ยนไป อีกแบบหนึ่งเลย